อ่าสำหรับลูกค้านะครับ ท่านใดที่จะซื้ออวนเข็นนะครับ สนใจอวนเข็นนะครับ ตาสองเซนแปดนะครับ ตาพวกนี้นะครับ เน้นพวกปลาเล็กเอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาเล็กครับ ปลาใหญ่ก็ติดนะครับ แต่ว่าเน้นกุ้งเน้นอะไรด้วยนะครับนะตาสองเซนแปดนะครับ จะทึบกว่าตาสามเซนนะครับ แต่ราคาจะแพงกว่านะครับ ผมแนะนำครับตาสองเซนแปดนะครับ เน้นพวกกุ้งพวก ปลาผิวดินพวกอะไรอย่างนี้นะครับ พวก อะไรอ่ะ ไอ้พวกปลาลิ้นหมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ติดไอ้พวกอวนเข็นอย่างเงี้ยลากติดหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาใหญ่ปลาเล็กหรือว่าอะไรนะครับ เราจะลากขึ้นหาดหมดนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่มาได้นะครับ ที่ผมนะครับศูนย์ แปด สอง สาม เก้า แปด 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 สี่ หนึ่งนะครับ นะครับ อวนเข็นอวนเข็นอย่างนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ตาใหญ่นะครับ ตาเล็ก ๆ อย่างนี้ครับ ติดตั้งแต่ปลาเล็กยันปลาใหญ่ครับ เพราะเราจะไม่เน้นให้มันติดเนื้ออวนนะครับ ไม่เน้นให้มันพันเนื้อติดเนื้ออวนอย่างนี้นะครับ เราเน้นลากทั้งหมดนะครับ คลาดขึ้นมาบนทะเลเอ้ยคลาดขึ้นมาบนฝั่งนะครับ นี่ท่านใดสนใจติดต่อมาได้ที่ผมครับ โอ้โห สุดยอด บาย